ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ผมพามาดู Toyota fortuner นะครับผมเครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูนะครับผม ราคาลดพิเศษให้จริงๆครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับ Toyota fortuner ปี สองพันสิบหก นะครับ รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผม เรามีประวัติการเคลม ประวัติซ่อมบำรุงให้ดูทุกคันนะครับผม มั่นใจเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าสนใจยังไงติดต่อ sale ตั้มได้นะครับผม ราคาพิเศษจริงๆครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota fortuner ปี สองพันสิบหก นะครับ รถยนต์ถือว่าสภาพพร้อมใช้งานครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพาดูฝั่งท้ายให้นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หาที่ไหนไม่ได้นะครับผมคุณลูกค้า อยากให้เข้ามาเลือกเข้ามาชมนะครับผมโกดังตั้งอยู่ที่สมุทรปราการนะครับผม ถนนเทพารักษ์ติดต่อ sale ตั้มได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์แสนสี่ครับผม สวยๆครับผมเดิมๆ ถ้าคุณลูกค้าเข้ามาเลือกชมได้หลายคันนะครับผม อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมานำเสนอรถยนต์สวยๆให้ใหม่สักคันนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ